สวัสดีค่ะ ดาว dujdow เองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ dujdow เนี่ยจะมาเฮอของกันนิดหน่อยค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบอยากเฮอมากๆเลยนะคะ อยากเฮอให้ทุกคนได้ชมกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะดาวเนี่ยจะมา ให้ชมนะคะของที่ระลึกนะคะที่ได้รับจากงานเปิดตัว Collection ใหม่ค่ะของ MAC Cosmetic นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวดาวจะมาบอกให้ชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอบอกก่อนเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวใน Collection นี้นะคะ ซึ่ง MAC เนี่ยนะคะเขาจับเอาเรื่องราวนะคะ ระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงค่ะที่เป็นเพื่อนคู่ใจนะคะ ก็เอามาถ่ายทอดเรื่องราวค่ะออกมาเป็นเครื่องสำอางค่ะ ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความผูกพันนะคะ ระหว่างคนกับน้องหมาสี่ขานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ cute มากๆเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่า เขาจะจับนางแบบนะคะ แล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาถ่ายแบบ Fashion ร่วมกันนะคะ ซึ่งเห็นแล้วมันก็แบบ เฮ้ยมันมันน่ารักอะนะคะแล้วมันก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราอยากใช้
Oh yeah.
Collection นี้นะคะ เพราะว่ามันแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้ค่ะดาวจะมาโชว์ให้ดูนะคะว่าดาวเนี่ยได้รับอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็จะแต่งให้ดูกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ย clean เออไม่ใช่แบบอารองพื้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแต่งแต้มให้ดูกันอีกนิดนึงค่ะ ว่าแต่งออกมาเนี่ยแล้วจะเป็นยังไง ยังไงเนี่ยต้องติดตามนะคะ เอาละค่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าดาวเนี่ยได้รับอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งภายในถุงนี้นะคะก็จะประกอบด้วยของสามอย่างนะคะ ก็คือ อายแชโดว์ค่ะ แล้วก็ลิปสติกนะคะสองอันนะคะ ซึ่งเป็นลิปสติกอันนึงแล้วก็ลิปกลอสอันนึงนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาเจาะลึกดูรายละเอียดกันดีกว่านะคะ ว่าดาวได้รับสีอะไรมาบ้างนะคะ ก็ สำหรับอันแรกเลยนะคะเป็น Posh Pedigree นะคะ Mineral Light Eyeshadow นะคะสี่สีค่ะทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นไล่ตั้งแต่สีอ่อนนะคะ จนมาถึงสีเข้มนะคะ ซึ่ง โทนนี้นะคะจะเป็นโทนสี ขาวเทาๆ แล้วก็ เข้มๆนะคะ เป็นโทนเฉดสีเข้มนะคะ ซึ่งมีอยู่ใน Collection นี้นะคะ แต่ว่าสีที่อายแชโดว์ที่โดดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นเฉดสีครีมประกายทองนะคะ ซึ่งมันมีอยู่สีสีหนึ่งที่เป็นออกแนวสีส้มๆหน่อย อันนั้นคือสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามมานะคะ แต่ว่าของที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นอันนี้นะคะ ก็เป็นโทนสีเข้มนะคะ ก็เดี๋ยวจะ swatch ให้ดูกันนิดนึงนะคะว่าแต่ละสีเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะก็เป็นสีขาวสุดนะคะ นี่จะออกแบบว่าเหลือบเหลือบเอ่อเงินเงินนิดนึงนะคะ เป็นออกมุกมุกนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นสีเข้มเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวต่อมาค่ะเป็น MAC นะคะ เป็นลิปสติกค่ะ Mineral Relish นะคะ Rare Breed นะคะ เป็นออกแนวสีนูดนะคะ เป็นสีนูด เป็นสีนูดที่แต่งแล้วนะคะ จะไม่ไปแย่งซีนกับไอตัวอายแชโดว์เมื่อกี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้เข้าชุดกันได้พอดีเลยนะคะ เป็นสีนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะ ดาวเนี่ยมีอยู่แท่งหนึ่งนะคะ แล้วรู้สึกว่าชอบมากกว่ารุ่นปกตินะคะ แต่ว่ามันแพงกว่ารุ่นปกตินะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ มันจะแบบนุ่มชุ่มชื่นนะคะ เนื้อของมันเนี่ยจะนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ทาแล้วจะไม่รู้สึกว่าแห้งค่ะ ไม่ต้องบำรุงก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไม่ตกร่องนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ แนะนำมากๆเลยนะคะ แล้วก็แพคเกจจิ้งของเขาค่ะ จะเป็นแบบว่าฝาแม่เหล็กนะคะ ก็ มันจะไม่หลุดง่ายๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเราเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ชอบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะสีก็สวยดีสามารถทาได้ในชีวิตประจำวันจริงๆค่ะ มาดูตัวสุดท้ายค่ะ ที่ลิปกลอสนะคะอันนี้เป็นลิปกลอสสีแดงแบบว่าแดงเบอร์กันดี้มากเลยนะคะ เป็นสี Mineral Light Glass นะคะ Dressed to the เขาอ่านเขาเขียนว่า เค เก้า เอส อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขาอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่า สีของมันเนี่ยสวยมากๆนะคะ ดาวเคยสวอชให้ดูแล้วนะคะใน Instagram นะคะ ก็ไปตามหาดูกันได้นะคะ อ่านี้ก็ขายของตัวเองไปอีกนะคะ นอกจากขายของ MAC แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวดาวจะสวอชให้ดูนะคะ ว่าสีมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ สีมันเนี่ยเป็นสีแดงเบอร์กันดี้แบบว่าทาทาเดี่ยวๆเนี่ยก็ยังเห็นนะว่าเป็นสีนี้นะคะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่เฮ้ยวันนี้ฉันอยากแบบใสๆชิลๆแต่ว่าก็อยากชิคๆอ่ะก็ก็ใช้สีนี้ทาก็ได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะ คิดว่าน่าจะรอคอยแหละเนาะเพราะว่าอยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแต่งให้ดูกันนิดๆหน่อยๆค่ะ เริ่มจาก สีที่อ่อนที่สุดนะคะเราจะทาบริเวณหัวตานะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่บ้านที่เป็นแบบว่ามีของครบทุกอย่างนะคะ ก็ ก็เลยไม่ได้เอาของมา อันนี้นะคะก็ทาบริเวณหัวตาไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้แปรงค่ะ จิ้มสีที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเฉดสีเทานะคะ ค่อยๆแบบว่าไล่สีมันอะอืม แต่สำหรับอายแชโดว์ตัวนี้เรารู้สึกว่า ใช้มือมันจะติดดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าใช้แปรงอะรู้สึกว่าตัวนี้มันจะแบบเป็นผงๆเราจะเห็นได้ว่ามีผงอยู่บริเวณรอบเลยนะคะ รู้สึกว่าถ้าใช้มือมันจะติดดีกว่าใช้แปรงอะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ เห็นไหมเราจะอันนี้เป็นสี อ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีที่สองนะคะ ทาตรงกลางตาค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราใช้สี สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นสี อ่าสีเทานะคะ ทาบริเวณหางตาค่ะ สำหรับสีอายแชโดว์ตัวนี้นะคะ มันจะผสมแบบว่าออกแนวแบบวิบวิบหน่อย แต่คือไม่ใช่ ไม่ใช่ shimmer นะ มันเหมือนเหมือนเป็นอารมณ์แบบว่ามุกมุกนะให้มันเหลือบเหลือบหน่อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ blend everything เข้าไปด้วยกันค่ะ ด้วยแปรง blend นะคะ แล้วใช้สีสุดท้ายค่ะ เป็นสีที่มันไม่ใช่สีดำซะทีเดียวนะ แต่ว่ามันเป็นเฉดสีที่แบบว่า อ่า เหลือบเขียวๆหน่อยนะคะ ก็ ถือได้ว่าเป็นสีที่สวยนะ เออ นะคะ เฉดสีนี้เนี่ยเราจะเอามา ทานะคะ บริเวณหางตาแบบหางตาสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูกระจกหน่อย ซึ่งสีนี้นะคะ จะเห็นว่ามันเป็นสีที่เข้มนะคะ แต่ว่าเราจะทำให้ดูว่ามันสามารถที่จะนำมาแต่งได้ในชีวิตประจำวันเช่นกันนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ไม่หนักมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากแต่งอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทาลิปสติกที่เขาให้มากันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสีนูดๆใช่ไหม อย่างที่บอกว่าสามารถทาได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกวันเลยนะคะ ก็สำหรับสีนี้ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ จะเห็นได้ว่ามันไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะคะ ระหว่างสีปากจริงของเรานะคะ กับสีลิปสติกนะคะ ก็อันนี้นะคะมันก็เป็นสีนูดๆนะคะ ก็ เหมือนแบบทาให้แบบให้รู้ว่าทาอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่แต่งตาที่แบบว่าเข้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ การทาลิปสติกอะค่ะ ที่ไม่ให้แย่งซีนนะคะ ก็สามารถใช้สีนี้ค่ะทาได้นะคะ ทีนี้ค่ะเราจะมาสวอชให้ดูกันอีกตัวนะคะสำหรับสีลิปสติกนะคะ อีกอันนึงที่เป็นสีสีแดงเบอร์กันดี้เมื่อกี้นะคะเป็นลิปกลอสนะคะ นี่ เยิ้มๆนะคะเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ นี่นะคะมันก็จะออกมาได้ลุคประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ทาอะไรมาก่อนนะคะ เป็นอีกหนึ่งลุคง่ายๆนะคะสำหรับวันสบายๆนะคะ โดยที่หน้าเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้มากเกินไปนะคะ สามารถแต่งได้นะคะทุกวันนะคะ แล้วก็สามารถแต่งแบบว่าฉุกเฉินก็ได้นะคะ แล้วก็แต่งได้รวดเร็วมากนี่คือดาวแต่งหน้ารวดเร็วมากนะคะ ก็ สีจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวดาวจะสวอชให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับสีสองสีที่จะผสมกันนะคะ คือเคยทามาแล้วครั้งนึงรู้สึกว่าเออเออมันสวยดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจากการทาสีนี้ลงไปก่อนนะคะ เราจะเน้นบริเวณตรงกลางปากนิดนึงนะคะ จะได้ให้มันดูแบบว่า เยิ้มๆ เอาละค่ะ ก็สำหรับการ swatch นะคะ Collection นี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงเนี่ยใครนะคะที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาดูได้นะคะทางเคาน์เตอร์ MAC นะคะทุกสาขาค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมี MAC ออนไลน์นะคะ สามารถส่งสั่งนะคะ แล้วก็ให้เขามาส่งได้ถึงบ้านเลยนะคะ แต่ว่าใครนะคะที่อยากลองสีเนี่ยยังไงนะคะ ก็ให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ หรือว่าดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถูกใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดาวจะมาทำอะไรให้ดูยังไงต้องติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย